ปัจจุบันนี้ต่างคนต่างเงียบควรแก้ปัญหายังไงดีคะ ใครมีปัญหาเรื่องนี้บ้างถ้าวันนี้ครับต่างคนต่างเงียบสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดถ้าอยากจะกลับมาคบกัน หนึ่งครับอย่าเอาไป เล่าชาวบ้านครับ นะครับเพราะอะไรครับเวลาเราไปเล่าชาวบ้านเนี่ยเรามักจะเอาดีเข้าตัวแล้วก็เอาชั่วให้แฟนเก่า คนส่วนใหญ่มักจะเล่าในมุมที่ตัวเองถูกและมักจะเล่าในมุมที่อีกฝ่ายผิด คราวนี้ไอการเล่าแบบนี้ครับนะ ตอนแรกมันก็ยังไม่มีปัญหาหรอกครับแต่มันมีปัญหาตรงที่เวลาเราเอาไปพูดเนี่ย ให้บุคคลอื่นครับฟังครับเวลาบุคคลอื่นเขาฟังเนี่ยเขาจะทำอะไรครับเอาไปพูดต่อครับ สมมติว่าคุณเล่าไปเนี่ยนะประมาณแค่ 1% ครับแต่เวลาคนมันเอาไปพูดต่อเนี่ยมันจะขยายเป็น 100% ครับแล้วเวลาเรื่องนี้ถึงหูแฟนของคุณ จะกลายเป็นปัญหาหนักกว่าเดิมครับ สองครับถ้าวันนี้ต่างคนต่างเงียบคุณห้ามทักไปก่อนครับเด็ดขาดครับ เพราะตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นสมรภูมิว่าศักดิ์ศรีของใครเหนือกว่าใคร แล้วก็ว่าเนี่ยรักมันไม่ควรใช้จิตวิทยารักมันไม่ควรเล่นเกมรักมันไม่ควรจะใช้ศักดิ์ศรีมาค้ำคอคุณเชื่อครูคมไหมครับถ้าวันนี้คุณดันตะบะแตกเผลอใจอ่อนทักไปก่อนเพราะคุณอดรนทนไม่ไหวอีกฝ่ายมันจะมองว่าคุณเป็นของตายคราวนี้พฤติกรรมของมันที่เคยทำดีๆกับคุณเนี่ยมันจะทำแย่ๆคุณทันทีเพราะมันรู้แล้วครับว่าคุณไม่มีทางไปและไม่มีใครเอามันรู้ว่าคุณ ต่ำกว่ามันครับนะครับ ห้ามทักไปก่อนเด็ดขาด แต่วันนี้ถ้าต่างคนต่างเงียบสิ่งที่ควรทำครับหนึ่งครับ กฎของสะพานเชื่อมครับ อันนี้คนที่ยังติดต่ออยู่กับพ่อแม่ของเขา หรือติดต่ออยู่กับเพื่อน ของเขาครับหรือยังมีการติดต่ออยู่กับสังคม ของเขาครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือดึงโฟกัสคนครับ แต่ไม่ใช่การไล่ล่าแต่มันคือการทำสิ่งที่ย้อนแย้งครับสิ่งที่ย้อนแย้งคืออะไรครับคุณอาจจะบอกว่าเนี่ยคุณยังรักเขามากเลย เวลาไปเล่าเพื่อนของเขาว่าคุณบอกว่าคุณยังรัก ฉันผิดเองฉันกะจะทักไปฉันว่าจะโทรไปง้อเขาเนี่ยดีต่อฉันมากครับ นี่คือสิ่งที่คุณบอกกับคนรอบข้างเขาครับแต่ในความเป็นจริงคือคุณไม่โทร คุณไม่ทักคุณไม่โทรคุณไม่ง้อคุณไม่ใดๆทั้งสิ้นครับแต่วิธีการนี้คืออะไรครับ วิธีการนี้คือการลดอีโก้ครับต่างคนต่างเงียบเนี่ยมันมีอีโก้ไหมมีต่างคนต่างเงียบมันพยายามเอาชนะกันหรือเปล่าใช่แต่วันนี้คุณจะไปลดอีโก้เขาโดยการบอกว่าฉันเข้าใจนะที่คุณไม่เลือกฉันมันไปพูดตรงนั้นไม่ได้แล้วไงเพราะต่างคนต่างเงียบกันแล้วมันคือการเซตพื้นที่ว่าใครจะเหนือกว่าใครใครจะง้อใครก่อนใครจะทักใครก่อนคุณทักก่อนไม่ได้ถ้าคุณทักก่อนคุณแพ้แต่วิธีการลดกำแพงที่ดีที่สุดคือแซงบอกว่าคุณกำลังจะเนี่ยฉันอยากจะขอโทษเขามากเลยฉันอยากจะโทรไปเนี่ยฉันว่าอยากจะไปง้อเขาซะหน่อยเขาเป็นคนดีมากๆเลยพอเพื่อนของเขาเอาไปเล่าเขาเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกดีและวางอาวุธครับ มันจะไม่อยากเอาชนะคุณเพราะใจของมันมันรู้ว่าอ๋อคุณยอมแพ้แล้ว มันจะรู้สึกดีกับคุณทันทีแต่กฎข้อ2ครับคุณกลับไม่ได้ทำตามที่วางแผนสุดท้ายคุณไม่ได้โทร คุณไม่ง้อคุณหยุดทุกอย่างครับแต่เวลาเจอใครเนี่ยยังพูดอยู่นะว่าเนี่ยอยากจะง้อมากเลยอยากจะคุยกับเขามากเลยต่างๆแต่สถานการณ์จริงคุณไม่ได้ทำครับ สิ่งนี้มันจะเริ่มทำให้อีกฝ่ายมาแอบแอบ มองมองมาดูดู มาส่องส่องคุณครับ step แรกคือการลดอีโก้ครับถ้าต่างคนต่างเงียบถ้าคุณลดอีโก้ไม่ได้คุณเสร็จแล้วครูคมจะบอกอีกอย่างมีบางเคสนะครับ เห็นว่าต่างคนต่างเงียบวันนี้ฉันเลยพยายามโชว์เลยครับโชว์ชีวิตอันหรูหราโชว์ความเลอค่าฉันพยายามปรับลุคฉันพยายามตัดผมฉันพยายามแต่งตัวฉันพยายามย้อมผมต่างๆแล้วอยู่ๆมันบล็อก อยู่ๆมันยิ่งไม่กลับมากกว่าเดิม นะครับมีบางเคสนะไปเรียนบางที่ครับ แล้วเขาแนะนำให้ไปทำตัวแบบเลอค่า การปรับตัวแบบเลอค่าทำไมมันถึงยิ่งแย่ เพราะคนมีอีโก้มันหาว่าคุณเอาชนะมัน มันหาว่าคุณประชดประชันมันแล้วยิ่งคนมีอีโก้มันยิ่งไม่ยอมแพ้เมื่อมันหาว่าคุณเอาชนะมันมันเลยบล็อกคุณสวนกลับมาครับ เพราะมันมีความคิดว่ามันไม่ยอมคุณเห็นไหม พอไปใช้วิธีการผิดๆและทุกอย่างพังหลายคนเลยสงสัยอ้าวหนูดีขึ้นแล้วเนี่ยหนูสวยขึ้นแล้วผมหล่อขึ้นแล้วทำไมเขาถึงยังไม่ทักมาเพราะอะไรครับมันหาว่าคุณแข่งกับมันครับเพราะเวลาคนก่อนจะเงียบเนี่ยมันมีการทะเลาะ มันมีการปะทะครับ แต่วันนี้ตรงนี้ครับคุณยังไม่ได้ทำให้ เขาวางอีโก้ครับ พอเวลาคุณดูดีขึ้นมันเลยหาว่าคุณแข่งกับมัน ทำไมครูคมถึงต้องให้คุณทำแบบนี้ครับ การพูดกับแม่เขาการพูดกับเพื่อนเขาการพูดกับสังคมเขาทำไมมันดูเหมือนกับว่าฉันจะง้อฉันจะนู่นนี่นั่นต่างๆเพราะอะไรครับพอสารมันไปถึงเนี่ยอีกฝ่ายจะยิ่งรู้สึกได้ใจและมันวางอาวุธเพราะมันเห็นว่าอ๋อคุณเนี่ยเริ่มที่จะยอมแล้วแต่ในทางกลับกันในทางปฏิบัติคุณไม่ได้ทำแบบนั้น สิ่งนี้ทำให้คนเนี่ยสงสัยแล้วหาคำตอบมันจะเริ่มโฟกัสคุณมากขึ้นครับ3ครับเมื่ออีกฝ่ายเริ่มมาโฟกัสจึงเป็นลำดับขั้นตอนของการโชว์การพัฒนาชีวิตไม่ใช่วันนี้โชว์การพัฒนาชีวิตแต่ยังไม่ได้ปลดอาวุธของอีกฝ่ายหรือยังไม่ได้ปลดอคติของอีกฝ่าย ยิ่งทำแบบนั้นกลับยิ่งแย่ แล้วครูคมการันตีครับเรื่องนี้ยังไม่มีใครบอกคุณ3ครับจึงค่อยโชว์ ชีวิตขาขึ้นครับ โชว์การแต่งตัวอันเนี้ยเริ่มโชว์ได้แล้วโชว์การปรับลุคครับ เปลี่ยนเลยครับทรงผมเสื้อผ้าสีเล็บ คือเวลาที่อีกฝ่ายพอมันวางอาวุธมันผ่อนคลายมากขึ้นเพราะมันคิดว่าคุณจะง้อมันนี่ นะครับ คราวนี้เนี่ยพอมันมาแอบส่องแล้วมันเห็นชีวิตของคุณมันดีขึ้นน่ะ คนมันยิ่งอยากได้ แต่ถ้ามันยังไม่วางอาวุธแล้วมันมาเห็นชีวิตของคุณดีขึ้นมันหาว่าคุณแข่งกับมันมันหาว่าคุณประชดมัน มันจะยิ่งผูกใจเจ็บแล้วโกรธคุณมากขึ้นครับ ถ้าคุณมา step นี้อีกฝ่ายจะเริ่มหาเรื่องทักมาครับ แต่วิธีการทักมาของเขาอาจจะไม่ได้เป็นการขอกลับมานะ มันอาจจะเป็นการขอเสื้อผ้านะครับ ของที่อยู่บ้านเรา อะไรก็ตามแต่ที่มันแอบแอบทำเหมือนกับทวงของครับ แต่จริงๆมันแค่อยากคุยกับคุณ ใน step นี้มันอยากได้อะไรคุณให้ไปหมดเลย แล้วทำเสมือนว่า ไม่ได้สนใจอีกแล้ว อีกฝ่ายจะเกิดการสับสนครับ อ้าวสุดท้ายแล้วจะกลับ หรือเอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเฮ้ยมันดูดีขึ้นแล้วหรือมันมีคนใหม่วะเนี่ย แล้วคนใหม่ของมันเป็นใครวะเขาจะเริ่มกลัวคุณมีความสุขมากกว่า 5ครับ หากเขาคุยธุระ คุยได้ แต่หากคุยเรื่องของความสัมพันธ์ครับ เรายังรักเขาไหมยังอยากให้กลับมาไหมห้ามคุยครับ เวลาคุณทำแบบนี้มันเป็นการ set zero game ว่าอีกฝ่ายเป็นฝ่ายแพ้แล้ว คนเรามันไม่อยากแพ้ คนเรามันไม่อยากถูกทิ้ง คนเรามันไม่อยากเสียศักดิ์ศรี มันจะพยายามเอาอกเอาใจคุณมากขึ้นครับ มันจะพยายามหาวิธีหาจิตวิทยา มันจะหาวิธีการสร้างเสน่ห์ก็ตามแต่พวกนี้ให้คุณอยากกลับไปคุยกับเขาอีกครั้งครับ คนวิ่งหนีคือคนที่ชนะ คนที่วิ่งไล่ตามคือคนที่แพ้ วันนี้ในความสัมพันธ์คุณกำลังเป็นฝ่ายวิ่งหนีหรือวิ่งไล่ตาม เรื่องนี้ไปทบทวนในคอร์ส สั่งจิตแฟนเก่าครับ กับคอร์สสั่งรักครับ